สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 19 คืนวันอังคารที่ 30 ธันวาคม 2568 คู่ที่จะลงทำการแข่งขันเวลา 2:30 น.ได้แก่เบอร์ลี่พบนิวคาสเซิล เชลซีพบบอร์นมัธ ฟอเรสต์พบเอเวอร์ตัน เวสต์แฮมพบกับไบรตัน ส่วนคู่อาร์เซน่อลกับแอสตัน วิลล่าลงสนามกันเวลา 3:15 น.และเวลาเดียวกันแมนยูพบกับวูฟแฮมตัน คืนวันพฤหัสบดีที่ 1 มกราคม 2569 คริสตัลพาเลซพบฟูแล่ม 24:30 น.ลิเวอร์พูลพบลีดในเวลาเดียวกันค่ะ ส่วนซันเดอร์แลนด์พบแมนซิตี้ 3 นาฬิกา และเบรนท์ฟอร์ดลงสนามพบสเปอร์ส 3 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ